อันที่สองที่จะลองให้ดูกับไอ้โจทย์ข้อเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะลองเอา สมการที่ใช้หาอนุพันธ์อันดับที่ 1 ที่ผลิตสูตรเองนะครับ จากการตั้งต้นที่ Lagrange Polynomial อันดับที่2เนี่ยนะครับ ไปลองใช้ดูนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาคีย์เยอะหน่อยนะครับ ก็ ลองดู จะได้เป็นการสาธิตให้ดูว่ามันไม่มีรูปแบบตายตัวหรอกนะ ว่า ในการทำงานมันจะมีคำสั่งหรือว่ามันจะมี step ตายตัวอะไรเงี้ยมันก็ต้องแล้วแต่ความเข้าใจเราอะนะครับ แล้วก็ ประยุกต์ใช้ดัดแปลงเอาว่าเราเข้าใจแบบเนี้ยนะครับ แล้วเราก็สามารถทำได้สารพัดแบบนะลองทำดู อันนี้ผมก็จะลองทำ ด้วย ถัดไปก็คือ หา นะครับ หา dt by dy ด้วย อนุพันธ์ ของ Lagrange Polynomial นะครับ ก็ใช้อันนี้นะครับอ่ะ มันก็คือ dt by dy เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจาก Lagrange โอ้ยอะไร อ่ะโอเค นี้ก็มันจะเป็นเรื่องของการผูกสมการแล้วแหละนะครับ อย่างอันนี้นะ มันต้องใช้3จุดใช่ไหมครับ เรากำลังจะประมาณค่านะตำแหน่งที่0ใช่ไหมต้องใช้3จุดไหนก็เนี่ยครับก็หา3จุดที่อยู่ติดกันนี่แหละ แล้วก็ใช้ตัวมันเองด้วยนะครับ โอเคไหม อ่ะลองดูตามไปนะ fxi ใช่ไหมก็คือ ฟังก์ชันของจุดแรกใช่ไหมแล้วก็คูณไอ้พวงใหญ่ๆอันนี้นะครับ ก็จะเป็น โอ้ เหนื่อยนะเนี่ย2คูณกับ x ตัวนี้นะครับ ที่เราจะหาใช่ไหม แล้วก็ลบด้วย x 1ของเราก็คือตัวนี้แหละ ลบด้วย x อ๋อโทษที ผิด อ่ะ x ที่เราต้องการประมาณค่าคือตัวนี้ไอ้ณจุดที่เราประมาณค่าคือตัวนี้ ส่วน xi คือ ไอ้จุดตรงกลางระหว่าง3จุดที่เราเลือกนะครับ ลบด้วย xi คือตัวนี้นะ ตอนนี้เราเลือก0 1 3 อยู่นะครับ งั้น xi ก็คือ1แล้วก็ลบด้วย Xi บวก1ก็คืออีตัวนี้นะครับ x ตัวทางขวาสุดนะครับ x กลาง x ขวานะครับ เสร็จปุ๊บ หารด้วย วงเล็บ xi ลบ1ก็คือตัวนี้ ใช่ไหมลบกับตัวกลางคือตัวนี้นะครับ คูณอยู่กับ xi ลบ1คือ ตัว ซ้ายสุด ลบด้วย ตัว ขวาสุดนะครับ โอเคไหมแล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ อันนี้คือเฉพาะเทอมแรกนะ นี่นะเฉพาะเทอมแรกตรงนี้นะ โอ้โคตรยาวนะครับ อ่ะถัดไปบวก f ของ xi ตัวกลางนะครับ f ของ xi ตัวกลางคือตัวนี้นะครับ คูณอยู่กับด้านบนก็จะเป็น2คูณกับ x จุดที่เราต้องการหาค่าอนุพันธ์คือตัวนี้นะครับ ลบด้วย x ตัวซ้ายสุดก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลบด้วยx ตัวขวาสุดก็คือตัวนี้นะครับ ทั้งหมด หารด้วย วงเล็บ x ตัวกลางนะครับ ลบด้วยตัวซ้ายสุดนะครับ คูณกับ x ตัวกลาง ลบด้วย x ตัวขวาสุดนะครับ ก็ปิดวงเล็บแล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ โอเค ยังโอเคอยู่นะครับ เหลือก้อนข้างล่างครับก้อนล่างสุดนะครับ ก็ จะเป็นบวกนะครับ fx ของตัวไกลสุดนะครับตัวขวานะครับคูณอยู่กับ2คูณ x ตัวที่เราต้องการจุด x นะจุดที่เราต้องการหาอนุพันธ์ก็คือตัวนี้นะครับ ลบด้วย x ตัวซ้ายสุดก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ลบด้วย x ตัวกลางตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย x ตัวไกลสุดนะครับ ลบด้วย x ตัวซ้ายสุดนะครับ คูณกับ x ตัวขวาสุดนะครับลบด้วย x ตัวกลางนะครับก็ปิดวงเล็บปิดวงเล็บนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ ใช้หลักลาจเอาก็เพี้ยนไปอีกนะครับก็เดี๋ยวจะได้ตัวเลขใหม่ชุดหนึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณชอบอันไหนเดี๋ยวก็เลือกเอานะครับ แต่สมองผมจบไปที่นี่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า คุณเพิ่งเห็นสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมคุณก็ต้อง ฟังแล้วก็เอาไปคิดแล้วก็ไปลองทำดูนะครับ แล้วค่อยดูว่าจะเชื่อใครนะครับเชื่อตัวเองหรือเชื่อผมหรือเชื่อ ใครก็ตามที่คุณไปเสิร์ชหาบน YouTube ต่ออะไรเงี้ยนะครับ ถัดจากนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นการนั่งพิมพ์สูตรนะครับ คุณก็ สามารถ สกิป ไอ้ส่วนที่เหลือของคลิปท่อนนี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็คนที่กำลังฟังสดๆอยู่นี่ก็ จะเดินไปเข้าห้องน้ำไปหาน้ำกินอะไรก็ตามสบายนะครับกลับมาก็น่าจะคีย์เสร็จพอดีนะครับอ่ะ ผมก็นั่งคีย์ไปเรื่อยนะครับ ทีนี้พอขยับเป็นจุดนี้บ้างจุดนี้เป็นจุด x ที่เราต้องการหา เราจะเลือกใช้3จุดไหนล่ะเนี่ย ก็ตามหลักก็ควรจะเป็น3จุดที่คล่อมมันอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้พอดีตอนที่เราใช้0เนี่ย มันไม่มี3จุด ที่แบบซ้ายกลางขวาคล่อมมันพอดีก็ไม่มีใช้นะครับ แต่ว่า1เนี่ยเรามีซ้ายกลางขวาแล้วคล่อมตัวมันเองที่ตัวมันเองอยู่ตรงกลางใกล้ๆตรงกลางได้เนี่ยก็โอเคนะครับ จริงๆตรงเนี้ยถ้าเกิดโจทย์ข้อนี้มันบอกว่าเฮ้ยหาหน่อยซิ dt by dy นะ y เท่ากับ2เป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยโอ้เนี่ยคุณต้องวิ่งมาใช้ตัวนี้เลยนะครับ ต้องวิ่งมาใช้ตัวนี้เลยเพราะว่า ไอ้ตระกูล FDD อ่ะมันจะต้องเป็นจุดที่มีอยู่ในตารางนี่ไงแต่ถ้าเขาถามว่าที่ y เท่ากับ2อ่ะ dt by dy เป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยโอ้คุณหาไม่ได้นะครับไฟไอ้ FDD มันไม่มี มันไม่ใช่ สูตรที่จะหาจุดที่ไม่มีอยู่ในตารางนะครับ กลับมา ลองดูนะอันนี้เป็นตรงกลางใช่ไหมครับก็ เอาคีย์สูตรนะครับเทอมแรกก่อนนะ fx ของจุด ซ้ายสุดนะครับ คูณอยู่กับข้างบนคือ2คูณจุดที่ต้องการหาอนุพันธ์นะครับลบ จุดตรงกลางนะครับ ลบจุดข้างหน้านะครับ ทั้งหมดนี้ หารด้วยx ตัวซ้ายสุดลบ x ตรงกลางนะครับ คูณ x ตัวขวาx ตัวซ้ายสุดนะครับลบ x ตัวขวาสุด นี่ก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่คือเทอมแรก เทอมที่2ก็จะเป็น fx ตรงกลางนะครับ คูณอยู่กับ2คูณ x จุดที่เราต้องการหาอนุพันธ์นะครับลบด้วย x ซ้ายสุดนะครับลบด้วย x ขวาสุดนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย ข้างล่างเป็น x ตรงกลางลบ x ซ้ายสุดนะครับคูณกับ x ตรงกลางลบ x ขวาสุดนะครับ โอเคไหม อันนี้คือเทอมที่2นะครับ แล้วเทอมที่3ก็คือ f ของ x ขวาสุดก็คือตัวนี้นะครับคูณด้วย2คูณ x จุดที่เราต้องการหาอนุพันธ์ ลบด้วย x ซ้ายสุดนะครับ ลบด้วย x ตรงกลางนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย x ขวาสุดนะครับ ลบด้วย x ซ้ายสุด คูณกับ x ขวาสุด ลบด้วย x ตรงกลางนะครับ อ่ะ อันนี้คือตำแหน่งที่2นะครับก็ไม่ใกล้เคียงใครเลยนะเนี่ย โอ้โหสารพัดวิธีสารพัดคำตอบเลยนะ เซฟก่อนเดี๋ยวหาย จุดถัดไปคราวนี้ก็ ถ้าตรงนี้ผมก็คงจะเลือก3จุดนี้แหละแล้วก็ให้เลข3นี่อยู่ตรงกลางใช่ไหม อ่ะเริ่มหานะครับ จุดแรกก็คือ fx ของจุดซ้ายสุดใช่ไหม คูณด้วย2คูณ x จุดที่เราต้องการหา อนุพันธ์ลบด้วย x ตรงกลาง ลบด้วย x ขวาสุดนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย x ซ้ายลบ x กลางนะครับคูณด้วย x ซ้ายลบ x ขวาสุดนะครับ อ่ะจบ นี่เทอมแรก <coughs> เทอม2เป็น fx ตรงกลางนะครับ คูณด้วย2คูณ x จุดที่เราต้องการหานะครับ อนุพันธ์ลบด้วย x ซ้ายสุดลบด้วย x ขวาสุดนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย x ตรงกลางนะครับลบด้วย x ซ้ายสุดนะครับ คูณด้วย x ตรงกลางลบด้วย x ขวาสุดนะครับ แล้วก็ปิด นะ แล้วก็บวก เดี๋ยว ทีละท่อนเดี๋ยวเผื่อผิดนะครับ แล้วก็บวกนะครับ fx ตัวขวาสุดคือตัวนี้นะครับ แล้วก็คูณด้วย2คูณ x จุดที่เราต้องการหาอนุพันธ์คือตัวนี้นะครับ ลบด้วย x ซ้ายสุดลบด้วย x ตรงกลางนะครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย x ขวาสุดลบด้วย x ซ้ายสุดนะครับคูณ x ขวาสุดลบด้วย x ตรงกลางนะครับ เรียบร้อยนะครับอ๋ออันนี้2อันยืนยันนะครับ ส่วนอันนี้ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยอันนี้ก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะครับอันนี้ยืนยันกันอยู่ เหลืออันนี้นะครับ dt by dy อันสุดท้ายนะครับ จุดสุดท้ายไม่มี3จุดไหนให้เลือกแล้วก็ต้องเป็น3จุดอันนี้นะครับ3จุดนี้ นะ อ่ะเริ่ม f ของ x ซ้ายสุดคือตัวนี้นะครับคูณด้วย2คูณ x จุดที่เราต้องการหาคือตัวนี้นะครับแล้วก็ลบด้วย x ตรงกลาง ลบด้วย x ขวาสุดนะครับ ทั้งหมดหารด้วย x ซ้ายสุดนะครับลบด้วย x ตรงกลาง คูณ x ซ้ายสุดนะครับลบด้วย x ขวาสุดนะครับ โอเคอันนี้คือเทอมแรก ต่อมาเทอมที่ 2 ก็จะเป็น f ของจุดตรงกลางนะครับคือตัวนี้ คูณด้วย 2 คูณ x ที่เราต้องการหาค่าอนุพันธ์นะครับลบด้วย x ซ้ายสุด ลบด้วย x ขวาสุด นี่นะ แล้วก็หารด้วย ตัวหารจะเป็น xi คืออะไรนะตรงกลางใช่ไหมลบด้วย x ซ้ายสุดนะครับ คูณ x ตรงกลางลบด้วย x ขวาสุดนะครับ โอ้ยใกล้เคียงความจริงละ อันสุดท้ายนะครับ ก็เป็น fx ของจุดขวาสุดนะครับคูณด้วย2คูณ x จุดที่เราต้องการหาค่านะครับลบ x ตัวซ้ายสุดลบ x ตัวกลางนะครับ ตรงนี้หารด้วย xi บวก1ก็คือ x ขวาสุดนะครับลบ x ซ้ายสุดนะครับ คูณ x ขวาสุดนะครับลบ x ตรงกลางโอ้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ยืนยันกันอยู่นะครับ โอเคเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นแนวนอนจริงๆก็ได้นะเนี่ยใช่ไหม ไอ้ตรง dt by dy เมื่อกี้ที่เท่ากับ0ก็คือเส้น curve ถัดจากนี้ไปก็คงจะเป็นแนวนอนยาวไปเลยคือy ขยับขึ้นแล้ว t ก็คงไม่เพิ่มขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ ข้อนี้ก็ทำให้ดูแบบนี้นะครับ ว่ามันก็เล่นได้หลายแบบนะครับ ทีนี้มันยังเหลือวิธี Richardson Extrapolation นะครับ ซึ่ง มันต้องซอยช่วงเนี่ยครับให้กลายเป็นแบบ ทีละครึ่งทีละครึ่งได้ซึ่งอันนี้มันทำไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะลอง เอา ข้อเดียวกันนี่แหละนะครับ มาลองซอยเอาก็คือเอา curve fitting ที่เราได้ตรงนี้นะครับ มาลองซอยให้เป็น 8 ช่วงนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองหาดูว่า อนุพันธ์ณจุดที่ หาอนุพันธ์ณตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งที่ศูนย์ที่โจทย์เขาถามดูที่ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอพักสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาต่อวิธีสุดท้ายนะครับ